นั่นดิแม่ ก่อนเองก็ทำวิดีโอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
อืม
วันนี้นะจ๊ะทุกคน ยายบลทำไอ วันนี้กินกาแฟเสร็จตอนเช้า ก็แยกย้ายกันไปพี่น้องแยกย้ายกันไปทำการทำงานนู่นนี่นั่นน้องเขาไปแล้วไปดูช่างไปคุมช่างกับพ่อกับแฟน ยายบลก็อยู่บ้านกับแม่ อยู่อีกวันหนึ่ง อยู่เป็นเพื่อนแม่ดูแลกันไป
อืม
จากวันหนึ่งเดี๋ยว พรุ่งนี้ ยายบลก็จะเข้ากรุงเทพนะคะเข้ากรุงเทพไป
อืมอืม
อยู่กับเพื่อนไปอยู่กับ ไปอยู่รอวีซ่าเนาะเมื่อวานนี่ก็โทรหาเอเจนซี่ หมู่บ้านโทรหาเอเจนซี่เด้อเอเจนซี่ ก็ถามว่าเนาะอันนี้มาเล่าสู่กันฟัง อากาศตอนนี้วันนี้ เมื่อนี้มีฝนแล้วก็ลมแบบลมเย็นๆเด้อพี่น้องลมเย็นๆมีฝนปล่อยๆนะคะมีฝนปล่อยๆยายบลนวดกำลังนวดให้แม่เพราะว่าตอนเช้ามาเนาะ ตอนเช้ามาก็จะแบบว่าเส้นเอ็นผู้เฒ่าเนาะ ก็จะตึง ลุกยากไปยากมายาก ยายบลทำธุระส่วนตัวเรียบร้อยกินกาแฟแล้วเนาะก่อนจะกินข้าวก็เลย มาแม่มา อาจจะนวดให้เส้นเอ็นมันคลายจักหน่อยพอดีแบบไม่ตึงไม่อะไรมากเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะ อากาศก็ฝนปล่อยๆครึ้มเย็นวันนี้พี่น้อง
ลูกปล่อยมันไม่วันเอง
พายุจะเข้าประมาณ2 วันเขาว่าเนาะ19 20เมื่อวานก็ตกอีหลีพี่น้อง
อืม
ถ้าพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตกนะ ไม่มามากก็มาน้อยร้อนไหมแม่
ปวดปวด ปวดปวด ปวด ปวด
บืบเลยเนาะ
อืม
เจ็บเอ็นแกตึง ขาไม่เป็นไรหรอกนะคะแต่เย็นนะแม่มันก็เย็นนะ
เขาบอกปวดดิ
ฮะ
ปวดโอ้ยหนวดไปปวดไปดิ
เลือดจะวิ่ง
ปวด
นวดแล้วก็เวลานวดเสร็จเขาให้กินยานวดนะเขาถึงไม่อยากให้นวดบ่อยๆนะแม่เพราะว่า
อืม อืมอืม
มันจะทำให้ระบม
แต่ว่ามันไม่เข้า อืม
นวดใหม่ๆต้องกินยาเลยเดี๋ยว
อืม
กินยาเลยแหละแม่นะตอนที่ว่า แม่ป่วยนะ
อืม
เขาไปนวดให้ช้ำหมดมีแต่รอยมือรอยนั่นเป็นจุดเป็นจุดเวลาเขากดนี่เนี่ย
อืม ใช่
กดหลายก็ปวด นู่นเหลียว2 วัน 3 วันนี่เดี๋ยวที่นี่เส้นเอ็นคลายหายรอยมือนั่นแหละค่อยสบายตัว
อืม อืม
ตึงไหม
ปวดขาพอกินมันก็หายดิอืม
เลือดมันไม่นั่น <laughs> คนแก่เนาะ
อืม
เลือดลมโน้ยมาแรงแล้วแม่ฝนตก
อืม
เดี๋ยวค่อยพากันกินค่ะ
แต่ยังเชื่อแล้ว
นะ
วายวันนี้ปวด
เลือดลมมันเดินไม่สะดวกไม่เป็นไรเอง ตรงนี้มันเป็นกระบังเพิ่นกระบังลมพี่น้องแอบขาเนาะกระบังลม
ปวดเอวนี่
นะ
ปวดเอวนี่เออ
เนี่ย ตรงนี้เส้นดินะ รถไหน มันนี่เลยนี่ มานี่มานี่มานี่ โอ้ยคนเข่าเนาะ แม่อายุเท่าไหร่แล้วเนาะ
74 ปี
74พ่อดิ
พ่อก็76
มื้ออื่นตอนเช้าเนาะยายบลก็จะเข้ากรุงเทพพี่น้อง ฝนก็ตกปล่อยปล่อย
อากาศดีขึ้น
วันนี้เย็นดีแล้วพี่น้องเย็นแล้วมื้อนี้ นวดแห้งบ่ได้ดอกผู้เฒ่าย่านเพิ่นเจ็บ
อืม
ต้องนวดแบบพึ่งเบาๆพึ่งไปแบบ เอายาน่ะนี่
อืม
ยาหม่องเขียวน้ำมัน อะไรนะวังพรม
อืม
วังพรม บนเฮ็ดให้พ่อก็ ซื้อมาให้พ่อก็ อันนี้แหละยี่ห้อนี้แหละแล้วก็เอาไป ไว้ให้ตาลูนี่อยู่ swedan นำ ยามมื้อเช้าแล้วก็จะตื่นมาสิพี่น้องมือเราตึงเนาะมือเราตึงแล้วก็จะ เอามานวด
ของแม่เนาะของแม่เนาะของแม่ยายก็ดี
นั่นเดียว
อืม
ก็เมียอยู่นำตื่นมา
อยู่กับคน อยู่กับคนดู
ว่ามือตึงเพราะว่าเราขับรถเนาะพี่น้องขับรถเรากำพวงมาลัยตลอดแล้วก็ เวลากลับมาบ้านสิแล้วก็ ไปกำเลื่อยเครื่องน่ะตัดไม้ ตัดไม้ ก็กำอยู่เบิดมือบัดนี้นิ้วมือมันก็ตึงนะ
อืม
ก็นวดให้เรา นวดให้เรายามมื้อเช้าก็คลาย มันก็คลายเส้น เอาไปอยู่แล้วก็เฮ็ดเอาเอง
อืม
เอาน้ำมันนั่นแหละน้ำมันเขียววังพรมนั่นแหละ นวดของเราไป
โอ้ยเขานี่ก็ว่านี่ก็เขาเลื่อยทุกอย่างโง่เขาถามเนาะ ก็เป็นชื่อเลื่อยเสียหมดสองอันแล้วล่ะ
เลื่อยเครื่องนี่
เลื่อยเครื่องน่ะมัด
<laughs>
ว่าโอ้โอ้เนาะ เขาก็ยังเห็นนี่ที่นี่เขาบอกเขาเออ แต่เองก็สิดามันมั่งเอามาเนาะเขาก็เฮ็ด
แม่เราว่าเราห่อนตูดออกร้อนเนาะออกร้อน
อืม ออกร้อน
ออกร้อน
ออกร้อนเขาออกร้อน
แต่ว่าผู้เฒ่าเนาะบ่ใครได้อันหยังสินะพี่น้องก็นั่งหลายนั่งหลายนอนหลายก็
อืม ร้อนท้อง อืม
เส้นมัน บ่คลายมันยืดเขาเรียกว่าเส้นมันยืดดิแม่
เนาะอืมมันคลายให้เนาะ
เส้นมันยืด ดิ
อืม อืม
ปวดอยู่ลึกๆเนี่ยตรงนี้
อืม
เนี่ยปวดอยู่ลึกๆเลยตรงเอวนี่
ต้องหมอแม่นก็
นี่แหละคนถามว่าปวดเอวปวดเอวนะเนาะแม่เนาะ
เนาะประมาณนี้
นี่แหละกระจุดตรงนี้เลยเพราะว่ามัน ศูนย์รวมเป็นเส้นอยู่นี่เวลาจะยกอะไรนี่ก็ตรงนี้เลย
เขาดึงเนาะ
ตรงนี้แหละเป็นตัวดึงตัวตึงอ่ะเนี่ย
ก็เป็นหมอว่า ถ้าขานี่ก้มบ่ได้เด้ถ้าไปก้มจักนั่นจักนี่ได้ขาไหมอีกว่า
ขนาดคนยังไม่แก่ก็เป็นปวดเอวปวดเอวจะยกของหนักๆนะเขาถึงว่าปวดเอวไง
<laughs> ก็นั่นแล้ว นั่นแล้ว ที่นี่ ถ้าไปยกอีกก็ได้ขาอีกก็หมอว่าเนาะแล้วก็พูดหยอกๆนี่ฉัน
ขนาดไม่ต้องยกก็เดินบ่อยๆก้มก้มก้มเงยๆนี่ก็ปวดเอวนะแม่เพราะว่า
ใช่ ก็เอวก็อดไม่ได้เนาะมันลืม
ศูนย์รวมเส้นตรงไหนมันก็อยู่ตรงเอวนี่เนี่ย
ก็มันลืมเนาะบางทีปวดที่ยิบไอ้ก็ ยิบเลยแล้วโอ้ยอย่างนั้นฉันก็จีได้ขาตั้งขาคุ้ยขางัวแล้วว่าก็หมอหมอก็เห็นดี
อืม
โอ้ยยังไม่มีขาดอกเด้อว่าอย่างนี้
หมอเขาก็ดูอยู่ว่าผ่าแล้วมันจะมีผลข้างเคียงภายหลังไหมเขาก็ไปถามคนป่วยเลยว่า
อืม อืม
จะผ่าไหมเขาก็จะบอกว่าเออถ้าผ่าไปแล้วผลข้างเคียงมันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้
เขาบอกเองเด็กนี่ว่า
เออก็บอกเองเองพอใจผ่ารับได้
มันก็ 50 50มันก็เนาะจะหายก็ไม่ใช่หายแล้วมันก็50 50เนาะ คนหนึ่งขาก็เดินไม่ได้นี่
อืมมี
เขาเมื่อวานนี่ เขาเมื่อวานนี่เขาเป็นทหาร แต่เขาเกษียณแล้วเนาะ เขาพา เขาบอกมึงเสียชื่อยายนี่ ยายเขา ยายผ่าตรงคอนี่หยิบตั้ง30 เข็มน่ะว่าโอ
อืม้
ฉันดีใจจนตา <laughs> ทีนี้หมอเขาหมอคนผ่าให้ฉันบอกเขาว่า
มันตึง ขึ้นมา
ผ่าได้ก็50 50ที่นี่กลัว ลูกคางเคียงอีกกลัวติดเชื้อติดไอน่ะ
ผลข้างเคียง
นั่นแล้วเขาเลยฉันก็เลยว่าทำไมมันต้องผ่าก็ได้หมอว่าคุณหมอว่า มันจะหาย
หลายคน หลายคนสิสงสัยนะว่า ยายบนนวดเป็นไหม
อืม
นวดเป็นนี่อะไรประมาณนี้เนาะ
อืมนั่นแล้วคน
ก็คือ ก็เคยไปเรียนนวดมาพี่น้องเคยไปเรียนนวดมาไปเรียนอยู่หาดใหญ่
อืม อืม
ไปเรียนอยู่หาดใหญ่เจ้เขาสอนให้คนมาเป็นครูเป็นอาจารย์สอน
เออ อืม
โอ้หลายอาทิตย์แม่
อืม
หลายอาทิตย์ที่นี่ พอเรียนจบคอร์สเขาให้ไปรับ แขกทำให้ลูกค้าทำให้แขก
เออ ทำงาน
ป๊าดที่นี่ เออมีแต่ คนจีน
อืม
ลูกค้าจีนจีนใหญ่จีนขามมาจากทางไหนไม่รู้
อืม
แถวหาดใหญ่น่ะสงขลาน่ะไม่มีฝรั่งนะ
อืม
ไม่มีฝรั่งมีแต่คนจีนจีนตัวอย่างใหญ่ เลยเด็กเล็กเด็กน้อยก็ชอบนวด
ฝรั่งก็ชอบมา อืม
พวกนักเรียนเนี่ยสาวๆหนุ่มๆเนี่ยมันก็ชอบนวดได้แม่
อืม ดีเนาะ
มานวดทีนี้ ให้ยายบลไปนวดให้พี่น้อง อ้าวอุบลลองวันนี้ลองลงทำงานจริงสิวะเจ้ว่าเนาะ
อืม
ถึงคิวปุ๊บเขาก็เรียก ไปแหละทีนี้นวด โอ้นวดได้2 วันแม่เอ้ยตายแล้ว2 วันน่ะ เขาให้รอบละ100 บาทเด้เขาจะชั่วโมงละ200น่ะเขาจะแบ่งกันกับเจ้าของร้าน 100เองได้100
เออ เออเออ อืม เออ โอ้ยไม่ไหวเลย
<laughs> ทีนี้ก็ แต่ทำให้แขกนี่ทำให้ลูกค้านี่ก็ทำแบบ ตามขั้นตอนเลยนะ
เออ
ตามขั้นตอนเซตที่หนึ่ง
เออ
หนึ่งสองสาม
เออ
จับท่าจับท่าต้องไล่ตามท่าเลยนะแม่
อืม
กว่าจะจบท่าของเขาน่ะ ตั้งเท่าไร30กว่าท่านะ
อืม
ขั้นแรกให้แขกนอนยังไงลูกค้านอนยังไง จับตรงไหนก่อน นวดตรงไหนก่อนนู่นนู่นนี่นั่นหนึ่งสองสามสี่ห้าไปเลยกว่าจะจบ
อืม อืม
เอ้ย ตายแล้ว
โอ้เดี๋ยวเขาไปได้นอน
ไอ้ตัว ไอ้เราก็ตัวเล็กเล็กเนาะ
อืม
แขกก็จีนมีตัวใหญ่ๆขามันนี่เท่าก็
อืม
แขนมันเท่าขาเรา ขามันเท่าตัวเรานี่แหม
อืม อืมไม่เคยเห็น
ป้าดนะ ยายบลเฮ็ดได้2 มื้อพี่น้อง
อืม
ได้เงิน2 วันได้เงิน800 แม่
อืม อืม
หมอนวดก็เยอะเยอะในร้านนะ
อืม อืม
10 กว่าคนนะเวียนกันแต่ลูกค้าเขาเยอะ
อืม
ลูกค้าเขามาตลอดเลย
เออมันก็มีค้าประจำเลยเนาะ
เออมาตลอดคิวนี่ของใครคิวนี่ของใครเขาก็จะให้ช่างไอหมอนวด
อืม
ไป นวดตามคิว นวดอยู่2 วันแม่โอ้ยระบมตัวเองนี่นวดให้เขาแต่เจ้าของนี่ปวดเมื่อยไปหมดเลย
โอ้ยตายบอกกูนี่
ปวดเมื่อยไปหมด มันไม่ใช่
เราได้บ่ อืม
มันไม่ใช่งาน มันไม่ใช่งานของเราแล้วนี่ปะมันไม่ใช่แนวของเราแล้วนี่ปะ
ใช่ เนาะ
บอกเจ้เลยเดี๋ยวทีนี้โอ้เจ้ จะกลับบ้านแล้ววะ ไม่ทำแล้ววะ
อืม
อันนี้คือเป็นเรื่องราวตอนที่ว่ายายบลไปเรียนนวดออกจากการทำรายการจัดรายการเด้นี่
อืม อืม
ตอนแรกๆนะแม่
อืม
ออกจากสถานีไป
โอ้มีฟันหนึ่งไอ้เนาะ
ออกจากสถานีไปว่าจะไปเปลี่ยนงาน หาอะไรนะ สิ่งใหม่ ๆทำประสบการณ์ใหม่ ๆ อะไรนี่นะ
อืม
ก็เลยไปดิเออพอไป <laughs> ไปอยู่เดือนหนึ่งเรียน ไปเรียนนวดเดือนหนึ่ง
อืม
จบคอร์สเขาให้ไปทำให้ลูกค้าไม่ไหวที่นี่ ไม่ไหวกลับบ้านดีกว่าวะ
ไม่ได้แล้ว
เออแต่ที่นี่ไม่กลับนะ
อืม
เพื่อนเพื่อนญาติกันนี่แหละ ไม่ต้องกลับไปต่อเลยเด้อลงป่าตองภูเก็ตเลยวะดิ
เออ
เผื่อได้แฟนฝรั่งวะเด้เออ
เออ เออ
อันนี้คือเป็นจุดเริ่มต้น
เออ
เป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดเริ่มต้นที่ยายบลได้เดินสายนี่นะคะพี่น้อง อันนี้ ไป ไม่กลับบ้าน นั่งรถตู้จาก หาดใหญ่ เข้าภูเก็ต ไปที่จังหวัดภูเก็ตลงนู่นแล้วหาดป่าตองพี่น้อง
อืม
อันนี้เป็นเรื่องเล่าการ พลิกผันชีวิตที่ได้มาเดินสายฝอได้มารู้จักกับฝรั่ง ถามมาภาษา ไม่กระดิกหูไม่ได้เลยพูดไม่เป็นเลย
อืม
ไม่เป็น ไปเฮ็ดงานกัน เฮ็ดงานกับหมู่เขาฝากให้
อืม
ญาติฝากให้ จังใดน้อมีแต่ฝรั่ง เปิด
อืม
ประตูห้องออกมา เปิดประตูห้องบ้านพักออกมา เจอถนนคนเดินนี่บ่มีหยังบ่มีไทยพี่น้องมีแต่ฝรั่ง
อืม อืม
Hello Hello
อืม
เขาเจอเองนะเขาก็ Hello
อืม
Lady beautiful เขาว่า Hello Hello ผู้หญิงสวยอะไรประมาณนี้นะแม่
อืมอืม
เขาจะทักแบบนั้น ไม่เข้าใจหรอก beautiful อะไรก็ไม่รู้เลยเขาว่าสวยก็ไม่เข้าใจหรอกแทนที่ว่าถ้าเกิดเองฟังเข้าใจนะจะบอกโอ้ thank you อะไรประมาณนี้นะอยู่ชมว่าฉันสวยอะไรประมาณนี้เนาะแต่ไม่เซไม่ตอบไม่อะไรเขานะ
อืมอืม โอ้ยโอ้ยปวด
ไม่เป็น
อืม อืมอืม
ยังไม่คลายเนี่ยอันนี้มันอยู่ลึก เนี่ยเส้นตัวเนี่ยมันอยู่ลึก
อืม อืม ปวดนี่ ได้ เออคนก็อยู่ฝรั่งหลายเนี่ยเนาะมันก็มีโอกาสแล้วเนาะ
นั่นเอง ไปมาๆล่ะพี่น้องก็ต้องค่อยได้ไป เรียนรู้เนาะการเรียนรู้
อืมอืม
วันนี้จะไปยังไหนเนาะบัดนี้บัดนี้มื้อนี้ก็คงจะอยู่กับแม่อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้เช้านะคะก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพพี่น้อง จุดหมายปลายทางก็คืออยู่กรุงเทพคุยกับเอเจนซี่แล้วเขาก็บอกว่า กำลังติดตามให้อยู่แล้วเขาจะลองสอบถามดูว่าถ้าเกิดเปลี่ยน จาก วี6 เดือนมาเป็น3 เดือนจะได้เร็วกว่าไหม ถ้าเกิดเขาบอกว่าได้เขาเปลี่ยนให้ได้พี่จะเอาไหมเด็กเขาก็ถามมาเนาะเขาก็บอกว่าเอา3
อืม
เดือนก็เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีอะไรประมาณนี้
อืม
นั่นแหละ เดี๋ยวจังใดก็ค่อยเบิ้งล่ะพี่น้องค่อยเบิ้ง เดี๋ยวผมก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพนะคะพักกรุงเทพต่อ ถ้ายังบ่ได้ก็เล่นๆเลาะๆพักผ่อนสักก่อนถ้าอยู่กรุงเทพสักก่อนนั่นแหละ เนาะก็ตามนั้นพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเฮ็ดให้แม่เรียบร้อยเดี๋ยวก็ได้หาข้าวหาน้ำสู้แล้วกิน พักผ่อนไปอีก1 วันจ้าพี่น้องขอบคุณมากๆจ้า
อืม